สวัสดีครับ ผมบอย excavator นะครับ วันนี้เราทำการ ทำความสะอาดนะฮะริมบ่อก่อนนะครับ เพราะว่า เรากำลังที่จะถ่ายน้ำไปใส่บ่อลูกใหม่นะครับ ถ่ายน้ำไปใส่บ่อลูกใหม่ แล้วก็ทำการ ตกแต่งแล้วก็ลอก เลนนะครับ ลอกขี้เลนบ่อเก่านะฮะ แล้วก็ ขุดให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ2 ปีแล้วเห็นเจ๊เขาบอกว่าเขาใช้เป็นเครื่องดูดเลนออกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าดูดออกไปแค่ไหน เครื่องดูดเลนมันก็ดูดแค่เลนนะครับ ไม่สามารถที่จะ จกลงไปลึกได้อีก แล้วก็ไม่สามารถที่จะตกแต่ง เพราะว่าสระลูกนี้มันเป็นสระสมัยก่อนนะครับ สมัยโบราณนะฮะ เขาขุดมาประมาณ 30 ปีนะครับ สมัยพ่อของเจ๊เขาอะนะฮะ ใช้เป็นรถอันนี้นะครับรถ dragline นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dragline ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า รถสลิงรถโยนนะครับ รถสลิง เป็นรถสลิงนะครับ เป็นเหมือนเครนอ่ะ ใครที่นึกภาพไม่ออกนะเป็นเหมือนเครนแล้วก็มีบุงกีนะครับ แล้วก็เวลามันจะตักดินเนี่ย จะโยนลงไปนะครับ ใช้ดึงมาหาตัวก่อนแล้วก็จะโยนลงไปนะฮะโยนลงไป ก็เรียกว่ารถสลิง ขุดได้ลึกรถสลิงขุดได้ลึกนะครับ ส่วนมากจะใช้แถวภาคกลางนะครับ ใช้เป็นตักดินเลนดินเละดินเละนะครับ ดินเลนดินเละดินเหนียวอะไรเงี้ยนะ เพราะว่ามันไม่ต้องฝังตัว มันไม่ต้องฝังตัวมันอยู่ข้างบนแล้วก็โยนสลิงลงไปนะครับ แล้วก็ใช้บุงกีปักลงไปแล้วค่อยลากมาหาตัวแล้วถึงจะโยนขึ้นไป ถึงจะโยนขึ้นไปทิ้งนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ <laughs> ผมไม่ทันหรอกแต่ผมไม่ขับไม่เป็นหรอกแต่ว่าผม เคยเห็นนะครับ เคยเห็นอยู่ในเขื่อน เขาใช้อยู่งานเขื่อนนะ ไม่รู้ว่าใช้ ตักวัสดุอะไรไม่รู้แต่ว่าเห็นจอดในเขื่อนมาบตาพุดนะเขื่อนที่ระยองนะครับสมัยก่อน น้ำก็ตอนนี้เหลือประมาณเมตรกว่าๆนะ ดูดเมื่อคืนก็ดูดไปถึง2 ทุ่ม ดูดไปถึง2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราตกแต่งใหม่หมดนะฮะ แต่งใหม่หมด ที่มันขอบที่มันแหว่ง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 ที่มันไม่ slope ไม่มีคันบ่อ เขาขุดสมัยก่อนเขาขุดแบบไม่มีคันบ่อนะเขาขุดแบบ น้ำเข้าสระเลยอ่ะมันก็เลยขี้เลนเยอะมันก็เลย ขอบบ่อมันก็เลยพังนะมีรอยพังมีอะไรไม่เสมออย่างเงี้ยไม่เป็นขอบอ่ะ นะครับ ขุดแล้วปล่อยน้ำคลองเข้าเงี้ยปล่อยน้ำให้ร่องน้ำไหลเข้าเงี้ยครับขี้เลนมันก็เลยเยอะ เนี่ยมันจะแหว่ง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 ขอบไม่ค่อยเสมอไม่ค่อยตรงกันหรอก แหว่งแหว่ง กิเลนไม่รู้เยอะแค่ไหนนะตอนนี้ หลุมที่ผมขุดไว้ดักเลนฝั่งนู้นนะครับใหญ่อยู่ใหญ่และลึก เพราะผมต้องกะไว้นะ กะไว้ใส่เลน เลนคิดว่าน่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า สระน้ำลักษณะแบบนี้มือ เลนเยอะเพราะว่าเขาปล่อยน้ำลงอ่ะเขาไม่ได้กันรองน้ำนะ ถ้าสระแบบใหม่เนี่ยมันกันรองน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยมีขี้เลนหรอกนะครับ แต่สระแบบโบราณยังมีไม่ได้กันรองน้ำเนี่ยขี้เลนมีเยอะ เยอะมากเลยแหละ อย่างขอบที่มันไม่เสมอไม่ตรงกันแล้วก็จะทำให้มันตรงกัน ต้องย้ายแพดูดน้ำลงไปฝั่งนู้นนะ ย้ายแพดูดน้ำลงไปฝั่งนู้น เดี๋ยวไว้เผาตอนเย็น คนงานกำลังที่จะรื้อปั๊ม ย้ายแพออกไปวางฝั่งนู้นเลย เพราะว่า เขาต้องใช้น้ำ วันนี้ไม่ได้ให้น้ำสวนทุเรียนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะให้น้ำสวน ลึกนะครับ อยู่บนในลึก <laughs> มองแล้วว่าเสียวเลย ไม่อยากยืนมินมากเดี๋ยวมันสไลด์ เนี่ยเวลาเรา จะเอื้อมหาจะเอื้อมเอาเศษวัชพืชป่าหญ้านะครับเราต้องเดินรถให้มันตรงแบบนี้นะ แล้วค่อยเอื้อมนะครับ ถ้ามันเอื้อมแบบลึกๆสุดแขนสุดขาเนี่ยคือมันต้องยืนลักษณะแบบนี้นะอย่าไปยืนอย่างนี้นะยืนอย่างนี้เกิดดินถล่มเนี่ยมันหนีไม่ทันนะครับถ้าเกิดยืนอย่างเงี้ยดินถล่มปุ๊บเราสามารถถอยหลังได้เลยไง นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ พอมือใหม่บางคนเอ๊ะ เอื้อมไม่ถึงข้างล่างสักทีเงี้ยก็ยืนเบียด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  แต่เวลาดินถล่มดินสไลด์ขึ้นมาเนี่ย มันหนีไม่ทันเพราะว่าเรายืนทาไม่ถูกต้อง ถ้าเรายืนลักษณะนี้ เกิดดินสไลด์ดินถล่มขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะดันถอยหลังได้เลยนะครับ อันนี้คือคำสอนจากอาจารย์ต่ออาจารย์ <laughs> สอนเรามานะครับ เราต้องดูประเมินดินนะฮะ ปลอดภัยกับตัวเองไว้ก่อน ต้องระวังสารลึกๆทำงานอยู่ที่เสี่ยงไว้ต้องระวัง ไม่ระวังไม่ได้เลยเนี่ยอันตรายมาก เกือบสุดบูมเลยดู สุดบูมยังไม่ถึงพื้นเลยนะลึกอะ เราไม่รู้ว่าสภาพที่มัน แหว่ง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 นั่นคือมันสไลด์ลงไปหรือเปล่าเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังไว้ก่อน อันตราย ปลาน่าจะมีอยู่นะตัวใหญ่เยอะนะฮะ แต่ น่าจะมีไม่เยอะหรอกเพราะว่าเขาดูดไปแล้วรอบนึงอะเนาะ เขาดูดไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวแห้งเนี่ยคนงานมาตรึมเลยตอนเย็นเนี่ย ตอนนี้คนงานทำงานอยู่ คนงานบอกรอแต่น้ำแห้ง ปลาเริ่มที่จะ อยู่ไม่ติดแล้วเอ้ยน้ำเริ่มยุบเริ่มแห้ง ไปเผาตอนเย็น ไม่ได้เอาไปเช็คมาด้วยวะ ไปยกปั๊มให้เขาหน่อย ลึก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  สายไฟออกยาก ตอนนี้กำลังรื้อสายไฟออก ให้ไม่เอา ย้ายเสานี่ด้วย สายมันทับ ดินมันทับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยันจบนะครับทุกคน ว่าสภาพจะออกมาแบบไหน สระลูกเก่า สระลูกเก่ามันจะยากลำบากกว่าสระลูกใหม่นะครับเพราะว่าการทำงานมันก็เจอทั้งขี้เลนเนาะ แล้วก็มาตกแต่งให้มัน ได้แนวได้ฉาก แบบ ของใหม่มันไม่เหมือนของใหม่หรอกของใหม่มันทำง่ายมันยืนท่าไหนก็ได้ของเก่ามันลำบาก โอเคครับผม